ก็รูปแบบของเขาเอง ก็จะมีเท่านี้ ที่เป็น follow trend เราก็ดูจากรูปร่างที่ผมบอกกรอบ sideway ก็บนล่าง มันก็จะวิ่งบนล่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดแบบอิงเทรนใหญ่ ถ้าเทรนลงเราก็อิงจากรูปสอง ที่จะกดลง เน้นกดลงคือรูปสองแต่ถ้าเทรนขึ้น เราเน้นจาก แบบกดขึ้น นี่คือ follow trend follow trend มันก็จะมี อย่างแดงลงมาแท่งก่อนหน้ามันก็จะบอกว่าแดงปิดหรือแดงเปิด ความหมายมันก็จะต่างกัน แท่งก่อนหน้ามันเป็น แดงมาอีกไหม หรือว่าเป็นเขียวเหมือนกัน เขียวเหมือนกันก็ต้องมาดูแยกว่ามันมีไส้ทั้งสองฝั่งไหม ไม่มีไส้ไหม อ่ามันจะขึ้นต่อหรือเปล่า หรือมันจะเป็น follow trend หรือ follow หรือว่า follow trend อ่าสามารถไปต่อได้อีก อ่าสมมุติว่ามันมันลง follow trend แดงแล้ว แล้วมันจะขึ้น มันจะลงต่อแดงไหม หรือมันจะกลับไปขึ้นเขียว นี่แท่งเทียนก่อนหน้าตัวนี้มันจะบอก อันนี้รูปร่างนะครับ อ่า อ่ากราฟนี้มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ เพราะว่า มันมีแค่นี้แหละ ตาม ตามสีเลย แล้วก็เราค่อยไปแยกว่าแต่ละแท่งอ่ะมันมีหน้าที่อะไร นะครับ มีใครสงสัยไอไอ follow trend ไหมครับ รูปแบบ follow trend ฮัลโหล
ผมฟังอยู่ครับดูอยู่ครับ
อ่าพอเข้าใจครับรูปแบบ follow trend
ครับผม
อ่าถ้าเกิดใครไปอ่านตรงนี้เขาพอจะเข้าใจว่า เอ้ย พี่ทำไมเขามองอ่ารูปหนึ่งเขามองขึ้นเขียวอ่ารูปแดงเขามองแท่งแดงกดลงมาก็มีมี มีแค่นี้ครับ ที่เป็นรูปแบบ follow trend หลังจากนั้นเราก็มาดูแท่งเทียนว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเทียนมันมีหน้าที่มันอยู่หน้าอยู่หลัง มันจะไปต่อแดงไหมหรือมันจะขึ้นต่อเขียว เนี่ยหลังจากนี้มันจะค่อยๆบอกตัวมันเองนะครับ หน้าที่ของมัน อ่า ตัวนี้เป็นแท่งกลับตัว แท่งกลับตัวนี่ หน้าที่ของมันหลักๆคือคือกลับตัวนั่นแหละ หน้าที่มันเลยง่ายๆ ตรงๆ ครับ มันก็บอกว่าหากในช่วงเวลาแนวต้านหมด คือแนวต้านอ่ะ แนวต้านหมดคือมันชนมาหมดแล้ว มันก็สามารถลงต่อได้เลย หรืออาทิเช่น ถ้าเกิดมีแท่งกลับตัวด้านบนเป็นแท่งนี้ มันก็สามารถกลับมาเป็นแท่งแดงได้เลย หมายถึงสุดแนว ต้านในโซนนั้น โซนนั้นคืออาจจะมีแดงมีเขียว แต่ว่าหมายหมายถึงสุดใต้ ซ้ายมือ ทั้งหมดเลย เราก็อนุมานได้ว่า กลับตัว กลับตัวก็หมายถึงกลับตัวได้ลงลงได้เลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะอ่าถ้าด้านล่าง ถ้ามันเป็นด้านล่างสุด ถ้ามันเกิดแท่งนี้หรือแท่งนี้ เราก็อนุมานได้ว่ามันต้อง มันจะสวนขึ้นเป็นเขียว นี่หน้าที่ของมันเลย แต่เวลาที่มันเกิด มันเกิดไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดในอยู่ในกลุ่ม กลุ่ม follow trend ลง อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแท่งกลับตัว สมมุติตัวนี้เป็นแท่งกลับตัวแดง มันก็จะขึ้นเขียว แบบเนี้ย ออเดอร์แบบเนี้ย จะโอกาสชนะสูง อ่า อันนี้คือ อ่า ตัวของ ของแท่งกลับตัว หรืออันเนี้ยเป็นแท่งกลับตัวนี้ อันนี้คือแท่งกลับตัวเขียวนะครับ เนี่ย อันนี้แท่งตัวกับตัวตัวแดงที่ผมทำไว้ อ่า เป็นสัญลักษณ์ว่ามันก็ confirm order เราเราได้นะครับ เพราะว่าเราจะดูแท่งเทียนเป็นหลัก ถ้าเกิดเทรดกราฟเปล่า อ่า มี มีแค่นี้เอง เนี่ย เป็นจุดกลุ่มก้อนของ follow trend จะ จะเพิ่มโอกาสชนะ อืม มีใครสงสัยแท่งกลับตัวไหม
เออพี่ถ้าเกิดมันเกินไปหน่อยขึ้นขึ้นขึ้นไปเกินแนวเนี่ย จะต้องรอไหมพี่หรือว่า ยังไงต่อ
เราหมายถึงว่าถ้าเกิด แท่งนี้เหรอ สมมุติแท่งนี้มันเลยแนวมาอย่างนี้เหรอ
ใช่พี่
ไม่เป็นไร ขอให้มันเป็นแท่งกลับตัว มองดูแล้วเป็นแท่งกลับตัวได้หมด
อืม
เพราะมันอยู่ในโซนข้างบนข้างล่าง ถึงแม้มันไอตัวเนี้ยจะลงมาลึกก็ช่างไม่เป็นไร
ครับ
อ่า เพราะว่า มันใช้แรงหมด ยิ่งลงลึกมันยิ่งใช้แรงเยอะ ออเดอร์มันก็จะกลับขึ้นมาสูงเหมือนกัน ออเดอร์หมายถึงว่าเราเข้าออเดอร์สมมติว่าสมมติว่าอันนี้
ครับ
อันนี้มัน อันนี้มันอยู่ อยู่ อันนี้มันอยู่สูงแล้วกันอันนี้มันอยู่ต่ำสุดแล้ว มันลงมาลึก
ครับ
อ่า พอมันเกิดแท่งกลับตัว แล้ว มันก็จะเกิดแดงมานิดนึงเราก็กด มันก็จะพุ่งขึ้นอย่างนี้เลย เพราะมันมีแท่งกลับตัวยืนยัน
อืม
แล้ว
ว่า อ่ะ ต่อเลย
นี่ ค่ะนี่แหละค่ะหนูรอนี่แหละ
อ๋อ ไอ คุยกันทุกวันแต่ไม่ถามมาอ่ะ ดูดิ ดูน้องเขาสิ <laughs> อันนี้อนุบาลของ ของ ของ follow trend นะครับ ประมาณนี้ แล้วแท่งและ และแท่งไม่เหมือนกัน ตะกี้เราพูดถึงแท่งกลับตัว อ่ะ เราผ่านไปดูแท่งต่อไป อ่ะ แท่งราคาเปิด นิยามเลย ไม่ต้องสนว่ามันจะอยู่ตรงไหน จำไว้เลยว่ามันต้องอยู่แท่งสองเท่านั้น มันถึงมีความหมาย
อืม
แท่งสองเท่านั้น อันนี้คือผม ก็เนี่ยคือผมเขียนเลยมีไส้เนี่ยบอกเลยอ่าอ่าแท่งเขียวเป็นแท่งที่สอง อ่า แท่งก่อนหน้าต้องเป็นแท่งกลับตัว กดขึ้นตามไส้หมายถึงว่าอันนี้เดี๋ยวผมกลับไปอันแรกนะ ผมมันผมน่าจะตัดไอ้ไอ้กราฟไว้ไว้ชุดหนึ่งเนาะอาจจะได้อธิบายไม่ต้องมากลับมา ลืมลืมไม่ได้ทำ อ่าเมื่อกี้ เขาเรียกว่าแดงเปิดเอ้ยเขียวเปิดเอาเริ่มเริ่มต้นเขียวเปิดก่อน ถ้าเกิดแท่งเนี้ย เนี่ย แต่แท่งเนี้ยเป็นแท่งกลับตัว แล้วแต่นี้เป็นแท่งสมมุติว่าเป็นแท่งเขียวเปิด ถ้าเปิดอ่ะถ้าอยู่ถ้าอยู่ล่างสุดบนบนแนวรับ เราสามารถกดซื้อขึ้นได้เหมือนกันเหมือนกับแท่งกลับตัวแต่ต้องอยู่หลังแท่งกลับตัว เท่านั้น แต่
โอเค
ถ้าแต่ข้างหน้าไม่ใช่แท่งกลับตัวหรือ ไม่ใช่แท่งหรือว่ามีปลายนิดไส้นิดอะไรเงี้ยที่เรามองไม่ใช่แท่งกลับตัวไม่ต้องสนใจนะ ปล่อยผ่านอย่าไปหลงอย่าไปหลงว่าเฮ้ย พีโบใต้แนวกดขึ้นได้ เละ ปล่อย จนกว่า ที่มันบอกว่าแท่งกลับตัวแล้วมันเป็นเขียวเปิด แบบเนี้ย อ่าแท่งกลับตัวเขียวเปิดแต่หมายถึงว่าอาจจะเป็นแท่งแดง อ่าเขียวเปิดอย่างเงี้ยด้านล่างเรากดขึ้น
เอ่อ พี่โบครับ
ครับ
เราจะมั่นใจได้ไงว่าอันนี้เป็นแท่งกลับตัวพี่
ไม่เรามองเห็นก่อนอยู่แล้ว เราเจอกราฟเราจะเห็นแท่งกลับตัวก่อนอยู่แล้วเราจะไล่กราฟมาเราจะเริ่มต้นตั้งแต่แท่งแรกไล่มาไล่มาเราเห็นว่าอ๋อแท่งกลับตัวเราก็รออีกแท่งนึงอ่ะการเป็นเขียวเปิดเขียวเปิดนั่นแสดงว่าถ้าอยู่ถ้ามันอยู่บนแนวอยู่ข้างบนสมมติเนาะไอ้เขียวอยู่เขียวมันต้องอยู่ข้างบนอยู่แล้วแหละ
อืม ครับ
ถ้ามันอยู่ข้างบน นั่นแสดงว่า โอกาสที่มันจะวิ่งตามลงมาตามไส้มันมามันมีสูง วิ่งกลับไปหาไส้ถ้าเกิดมีแท่งกลับตัวแล้ววิ่งลงมาเพราะว่าแท่งกลับตัวอย่างน้อยๆก็ต้องเป็น แดงเพื่อว่าแท่งเขียววิ่งไปปิด เออเออวิ่งไปเปิดข้างบน แต่ต้องมันมันมันต้องไปดูในในในกราฟจริงด้วยมันถึงได้บอกอนุมานแต่ว่าเราจะจำจำได้ว่ามัน มันต้องเป็นแท่งสอง แท่งกลับตัวแท่งสองเราก็สามารถซื้อลงตามมันได้ถ้ามันอยู่ในแนวต้านบนแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในต้านรับหรือว่าอยู่ในโซน มันก็ถ้าเกิดเข้า follow set เราก็กดยิ่งดีออเดอร์ก็สวยเหมือนกัน มันเหมือนกับ เขียวเปิดเปิดให้แดงเข้า ถ้าเกิดอยู่ในแนวรับแต่ถ้าเกิดอยู่ในต้านแสดงว่ามันสามารถลงต่อแสดงว่าแรงขายมันเคยลงมาข้างล่างแล้วมันจะมันจะวิ่งต่อเพราะมันโดนแนวต้านข้างบน นี่หลักการอันนี้หลักคิดเขานะ อันนี้อันนี้พอเข้าใจไหม
ครับ
ว่าเขียวแท่งหนึ่งเนี่ย ที่มันอยู่ต่างต่างที่ สมมุติว่าถ้ามันอยู่ข้างบน ถ้ามันอยู่ข้างบนเลย
ครับ
แล้วแท่งก่อนหน้าเป็นแท่งกลับตัวเราไม่รู้หรอกแท่งกลับตัวนั้นจะเป็นแดงหรือเขียวผมไม่รู้หรือมันอยู่ด้านล่างก็ได้ก็ ก็อนุมานเอาว่า มันคืออะไรแต่มันอยู่บนเราต้องกดตามลงมาเอ้ยไอ พูดผิด ถ้าเกิดมันอยู่ข้างบนในแนวนี้เป็นแนวต้านสมมุติเป็นแนวต้านเนาะแล้วนี่แท่งกลับตัวอย่างเงี้ย เรากดสวนลงมาได้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดมันอยู่บนแนวอย่างเงี้ย แล้วมีขั้นกลับตัวมันก็จะกลับตัวขึ้นไป ถ้าเป็นลักษณะนี้นะ เราต้องดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ
ไม่ว่าเขียวหรือแดงมันจะจะกลับกัน ส้มเดี๋ยวจำผิดนะไอ้ตัวเนี้ย มันมีหน้าที่ของมัน ถ้าเป็นเขียวถ้าอยู่ด้านล่าง ถ้าอยู่ด้านล่างมันสามารถกดแดงขึ้น มันจะเปิดไม่เหมือนกันหรอกแล้วเราต้องไปดูกราฟ เพราะอันนี้ผมทำเอามาใส่แล้วมัน คือมันสับสนอยู่บนอยู่ล่างมันมันไม่เหมือนอันนี้อันนี้มันไม่สับสนอันนี้มันสับสนไอ้พวกนี้มันต้องอยู่ข้างล่างเขียวอยู่ข้างบนมันต้องสลับกันแล้วทีนี้พอบอกมันเลยไม่เข้ามันเลยแบบอึนๆอ่าแต่ให้รู้ว่าให้มันอยู่แท่งสองมันจะมีหน้าที่ของมัน อยู่แท่งกลับตัวสามารถถ้าอยู่ถ้าแท่งนี้มีแท่งกลับตัวถ้าแท่งนี้อยู่ข้างบน นั่นแสดงว่ามันสามารถวิ่งขึ้นต่อได้ แต่แท่งนี้มันอยู่ข้างล่างมันก็ต้องเป็นแดงมันอาจจะวิ่งลงก็ได้ อ่ามันไม่เหมือนกันแล้วเราต้องไปดูกราฟว่าแท่งปิดแท่งเปิดแต่ว่าหน้าที่หลักๆของมันอ่ะมันต้องเป็น มันต้องอยู่แท่งสองมันถึงมีความหมายได้ชัดเจน แต่ส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งมากราฟมันก็จะวิ่งสลับกันอ่ะบางทีก็ปิดเปิดอย่างเงี้ยสลับกันอย่างเงี้ยสองแท่งแดงกับเขียวอย่างเงี้ยอยู่ติดกันอย่างเงี้ย เราก็รออีกแท่งหนึ่ง รอว่ามันจะเป็นแดงหรือเป็นเขียว แล้วก็อนุมานว่าซื้ออะไรต่อก็ได้แท่งเปิดนะ แท่งเปิดเรารอไปเลยถ้าเป็นแท่งเปิด อ่าเปิดใต้แนวเราซื้อขึ้นอ่าเปิดอ่าต่ำกว่าแนวเราซื้อลงแค่นั้นเองแท่งเปิดไม่ได้มีนิยามอะไรเยอะแยะแต่ต้องอยู่ในแท่งสอง ส่วนแท่งปิด แท่งปิดเนี่ย ถ้าเป็นแดงเนี่ยถ้าอยู่ในชุด follow trend เนี่ยเรากดขึ้นสวนเนี่ยจะ จะอย่างที่บอกเมื่อกี้จะโอเคมาก แท่งเขียวเหมือนกันถ้าอยู่ในชุด follow trend อ่าขาลง อ่าเพราะเราจะกดลงแล้วมันอยู่ขา เออพูดผิดถ้ามันอยู่ขาขึ้นแล้วมันเกิดอย่างเงี้ย เราก็อนุมานว่าเรากดลงลงก็จะชนะมากกว่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย แท่งปิดแท่งปิด จำไว้เลยว่าถ้ามันเป็นตัวแรกของชนแนวแนวรับข้างล่างแนวรับข้างล่างก็จะเป็นพวก แท่งคู่ที่เคยชนะกันมา แต่ถ้าเกิดเป็นปิดปิดเป็นเขียวด้านบนมันสามารถกลับมาเป็นแดงได้เลยในแท่งต่อไปเลย แต่ต้องเป็นแนวต้านที่ ที่สำคัญหรือว่าที่มีปลายไส้แบบส่งมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้จะสวนกลับได้เลย ถ้ามันอยู่แท่งสองเออถ้ามันอยู่แท่งแรก ไม่ว่าแดงหรือเขียวใน ในราคาปิด แต่ทีเนี้ยพอมันเป็นพอมันอยู่แท่งสอง สองของกลับตัว อ่ะเขียวปิด อ่ากลับตัวก็เป็นสีเขียวนั่นแสดงว่าเป็นขึ้น สมมุติว่าแท่งเนี้ยเป็นแท่งกลับตัวที่อยู่ด้านบนเขียวแท่งเนี้ย อ่ามันก็สามารถขึ้นต่อได้ เหมือนกับ พักเออเหมือนกับอ่าวิ่งแล้วก็ย่อแล้วก็ส่งถ้าเป็นถ้า อ่าถ้าเป็นขึ้นนะนะวิ่งมาปุ๊บแล้วก็พักเป็นเขียวแล้วก็ย่อขึ้นไปอันนี้คือชุดเนี้ย มันจะขึ้นต่อถ้าเกิดมันอยู่ ถ้าเกิดมันอยู่แท่งสองหลังจากแท่งกลับตัว เขียวปิดเป็นได้เหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่มันถ้ามันอยู่ตัวแรกของแนวต้านมันก็จะลงอันนี้คือเขียวนะแดงก็เช่นเดียวกัน แดงมันก็เหมือนกันไม่ต่างกันเลยแท่งปิดแท่งเปิด อ่าแท่งปิดถ้าอยู่ในชุด follow trend จะดีมาก อ่า follow trend เราซื้อถ้าเกิดเป็นซื้อขาขึ้น อ่าเราสวนเขียวขึ้นไปมันลงมาใช่ไหมเราเขียวเขียวขึ้นไปเปอร์เซ็นต์ชนะจะสูง อันนี้คือแท่งราคาปิด มีแค่นี้เหมือนกันไม่ได้มีอะไรเยอะก็จุดสังเกตก็อ่านเพิ่มเติมได้ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าก่อนเสมอหาหากเกินขึ้นในแนวต้านเสมอกันสามารถเข้าไม้ตรงจุดสวนเทรนได้นะเห็นไหมมันก็บอกอยู่แล้ว เข้ามาจุดสวนเทรนได้คือมันอยู่จุดเสมอคือชนหมดอ่ะชนต้านแล้วเสมอกันมันก็สามารถกดได้คืออนุมานว่าผมมามาทำใหม่ให้เข้าใจง่ายๆคือเรารู้ว่า แท่งปิดถ้ามันเปิดอยู่ข้างถ้าเป็นปิดอยู่ข้างบนถ้าเขียวปิดอยู่ข้างบน แล้วฝั่งซ้ายอ่ะไม่ไม่มีไม่มีเขาหรือว่ามีเขาหรือว่าชนเขาเคยชนเขาไปแล้วหรือว่าอยู่โดดๆเลยก็สามารถกดลงได้ ประมาณนั้น มีใครสงสัยแท่งปิดไหม ฮัลโหล
เข้าใจแล้วพี่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมตอบแล้วกันนะ โดจิ ผมก็ไม่อยาก ให้เล่นหรอกแต่ว่าถ้าเกิด เล่นได้ก็เล่น เราจะเล่นแท่งสาม ให้มันย่อมาปลายไส้เขียวเนี่ยทุกอย่างมันจะบอกว่า อันนี้โดจิเราก็พักก่อนพอเจอครั้งที่สองเราสังเกตปลายไส้เลยเราจะเล่นตามปลายไส้ แสดงว่าไอเนี่ยมันเคยมาเยอะ มันเคยลงมาแล้วมันขึ้นไปแล้วแสดงว่าแรงแรงซื้อมันซื้อแล้ว จบ เราก็รอย่อที่ซื้อเขียวขึ้นแค่นั้นเอง หลักการมีแค่นี้แต่ไม่ ไม่แนะนำเล่นเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโดจิส่วนใหญ่ราคามันจะ เอ่อ อะไรล่ะมันจะเวลามันไปไปเลยว่ามันย่อมันก็ย่อปุ๊บปั๊บปั๊บอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่แนะนำ นะครับ